ວິທີການສະໝັກ ດຣອບລິສ ດ້ວຍອີເມວທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ລິງມາແລ້ວແມ່ນບໍ່ທຸกคน ให้เฮากดไปที่ลิงก์เลย ทีนี้จะขึ้นหน้าของต้าเนาะ อ่า อันนี้คือหน้าของผู้แนะนำเฮาเนาะ หลังจากนั้นให้เฮาอ่านเงื่อนไขทั้งหมดเนาะทุกคน ค่อยๆอ่านเด้อ เพิ่นมีเงื่อนไขอยู่ในนี่เบิดเนาะ หลังจากอ่านเงื่อนไขแล้วให้กดติ๊กถูก อ่า แล้วก็กดทันขั้นตอนถัดไปได้เลย หลังจากนั้นเข้ามาปุ๊บจะเป็นหน้าของคนไทยเนาะ ของการสมัครลงทะเบียนของคนไทย แต่ให้เฮาเนาะเปลี่ยนประเทศด้วยการกดไปทุงลาว อ่า เพียงเท่านี้หน้าตาการลงทะเบียนก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้เฮากรอกไปเลยเนาะ ชื่อและนามสกุลแท้เด้อทุกคนเด้อ อ่า สมมุติอันนี้ต้าเขียนเป็นตัวอย่างเนาะ กีตาร์นามสกุล ดรอปริช นะ ดรอปริช อ่า ที่อยู่ของต้า เวียนเทียนนะจ๊ะ ใส่ที่อยู่เลยนะ เวียนเทียน อันนี้เป็นแบบอย่างเด้อ รหัสไปรษณีย์ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า หก อ่ะ โอเค อันนี้คือตัวอย่างเนาะ กรอกเบอร์โทรศัพท์อยู่ประเทศลาว ห้า สี่ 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 เอาเกินเกิน หนึ่ง สาม เจ็ด อ่ะ เพศหญิงเนาะ ให้เขาติ๊กถึกอยู่บนนี้เด้อ วันเดือนปีเกิดเนาะ ให้เขาเขียน ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อ่ะ โอเค เรียบร้อยเนาะ ทีนี้ชื่อ Facebook เนาะ อ่ะ อายุต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปเด้อ จึงจะสามารถสมัครได้เนาะทุกคนเนาะ ชื่อ Facebook อ่ะ พัทธสอน อันนี้คือชื่อแท้ตาเนาะ สมมุติให้เห็นเนาะ มณิดารัตน์ มณิดารัตน์ อ่ะ ตาใส่ชื่อ Facebook ตาเนาะ รหัสผ่านเข้าเนาะ อ่ะ อันนี้ตั้งไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พยายามอย่าตั้งยากหลายเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ อีเมลทีนี้ใส่กรอกอีเมลเนาะ กีตาร์ ดรอปลิช นี่ ดรอปลิช นี่ at gmail dot com ที่ตาสมัครเมลเมื่อกี้นี่เนาะทุกคนเนาะ dot com โอเค เช็คคืนเนาะ กีตาร์ ดรอปลิช at gmail dot com ทีนี้นะ ให้เฮากดไปหลังจากเฮากรอกอีเมลที่อยู่ถูกต้องแล้ว ถ้ากรอกที่อยู่อีเมลบ่ถูก รหัสจะบ่ส่งไป เฮาลองกดส่งยืนยันอีเมลเนาะ ตึ้ง ทีนี้ รหัสสี่ตัวเลขกำลังส่งไปที่อีเมลเฮา รอท่าเบิ่งเด้อว่ามันจะเข้าบ่ อ่ะ ทีนี้ให้เฮาเข้ามาอีเมลเฮาเนาะบัดนี้เนาะ อีเมล เมล รอนะ เรียบร้อยแล้วเห็นบ่ทุกคนนี่ ดรอปลิส มาแล้ว กดเข้าไป อ่ะ ที่ อ่า รหัสอีเมลคือ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม เนาะทุกคนเนาะ โอเค นี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม โอเคนะทุกคนนะ เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ โอเค แล้วให้เรากดถัดไปได้เลย นี่ แล้วก็กดยืนยันสมัครตัวแทนจำหน่าย หลังจากนั้นก็เป็นการสมัครที่เรียบร้อยแล้วเนาะกดไปอ่ะกดไป เย้หลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยเนาะผู้แนะนำของเขาจะส่งเนาะลิงก์การเข้าระบบให้เฮาคือลิงก์นี้ให้เฮากดไปที่ลิงก์เลย ถ้าหากเป็นโทรศัพท์ iPhone เนาะเวลากดเข้าลิงก์ปุ๊บมันจะเป็นหน้าแบบนี้ ให้เฮาสังเกตอยู่ขวามือเนาะปุ่มปุ่มสี่เหลี่ยมนี้กดไปเลยเนาะและให้เฮากดไปที่เปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้น หลังจากนั้นออกมาหน้านี้เนาะให้เฮานะก็อีเมลของเฮาอ่ะอีเมลของเฮา กีตาร์ ดรอปริช ดรอปริช อ่า at gmail dot com แล้วก็กรอกรหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เพียงเท่านี้เนาะ ให้เฮากดเข้าสู่ระบบตัวแทนได้เลย นี่เรียบร้อยได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ทีนี้พอเข้าหน้าแบบนี้ปุ๊บ ให้เฮากดอยู่ปุ่มลุมเห็นบออยู่ปุ่มตรงกลางสำหรับ iPhone นะ กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เฮากดไปที่เพิ่มไปยังหน้าจอโฮม ปึ้ง แล้วก็เขียนว่า ดรอปริช หรือสิเขียนอย่างก็ได้ที่เฮาจื่อได้เนาะ ดรอปริช แล้วเขากะเพิ่ม กดเพิ่ม ปึ้ง อ่า เพียงเท่านี้ ดรอปริช นี้จะเข้ามาอยู่ในหน้าจอมือถือหรือหน้าจอโฮมเฮาเนาะเฮากดเข้าทุกครั้งก็จะเป็นหน้านี้เด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่เนาะ